สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
บุพเพสันนิวาสตามความหมายอันแท้จริงแล้วนั้น จะต้องเคยครองคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขฝ่าฟันอุปสรรคแล้วสุขสมหวังด้วยกันมาก่อน มีความจากพรากอันน่าอาลัยกันมาก่อน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญอย่างสูงก็คือ เคยทำบุญในพุทธเขตร่วมกันมาก่อน หากยังไม่เข้าใจหรือเข้าใจยากเกินไป ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 4 ข้อนี้หากมีนั่นแหละคือบุพเพสันนิวาสนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นต้องตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 มีศรัทธาไปในแนวทางเดียวกัน ความหมายก็คือการถือศาสดาองค์เดียวกัน เชื่อหรือไม่เชื่อ เรื่องกรรมวิบากด้วยกัน เชื่อว่าโลกกลมหรือโลกแบนเหมือนเหมือนกัน เชื่อแนวทางในการดำรงชีวิตรูปแบบเดียวกันเป็นต้น เมื่อศรัทธาไม่ตรงกัน ก็คุยเรื่องต่างๆไม่ตรงกัน และเมื่อคุยเรื่องไม่ตรงกัน ก็คุยกันไม่ได้นาน เมื่อคุยกันไม่ได้นาน ก็จะเบื่อกันเร็ว อันนี้คือความจริงที่เกิดขึ้นกับทุกรูปทุกนาม ไม่จำเพาะเฉพาะคู่รักเท่านั้นครับ ข้อที่ 2 มีศีลเป็นเครื่องหอมทางใจเสมอกัน ความหมายก็คือมีความคิดงดเว้นข้อประพฤติผิดแบบเดียวกัน เป็นเหตุให้ไม่รังเกียจหรือหมั่นไส้กัน เหมือนพรานหนุ่มกับพรานสาวที่ทนกลิ่นปากกลิ่นฟันของกันและกันได้ หรืออย่างเช่นคุณหมอที่มีรังสีช่วยชีวิตมาเป็นคู่ผัวตัวเมียกับมือปืนร้อยศพที่ทะมึนด้วยรังสีเอาชีวิต อย่างไรแล้วก็คงทนกลิ่นอายที่เป็นตรงข้ามของกันและกันไม่ไหว และนั่นก็เช่นเดียวกัน หากฝ่ายหนึ่งเจ้าชู้สัมส่อนไปเรื่อยโดยไม่สนใจความสกปรก หมกมุ่น ย่อมน่ารังเกียจยิ่งสำหรับคนใจซื่อถือความสะอาด ผัวเดียวเมียเดียวศีลที่ร่วมกันรักษาให้บริสุทธิ์ดีแล้ว ย่อมทำหน้าที่สร้างความอบอุ่นเชื่อมั่นให้กันและกัน สนิทใจกันไว้วางใจกัน เป็นมั่นเป็นเหมาะครับ ข้อที่ 3 มีจาคะเป็นวิธีคิดแบ่งปันเสมอกัน ความหมายก็คืออย่างน้อยๆต้องเป็นผู้ให้ซึ่งกันและกันในทางใดทางหนึ่งไม่ใช่มีแต่ฝ่ายหนึ่งคิดอยู่ข้างเดียวอีกฝ่ายเอาเปรียบตลอดอย่างเช่นอีกฝ่ายสละเงินให้ใช้แล้วอีกฝ่ายก็สละแรงปรนนิบัติเป็นต้นการเอารัดเอาเปรียบเกิดจากจาคะที่ไม่เสมอกันยิ่งหากต่างฝ่ายต่างคิดเจือจานคนอื่นเห็นข้าวของอะไรที่ไม่ใช้แล้วก็คิดตรงกันว่าน่าที่จะบริจาคแก่คนอื่นที่เขาไม่มีอย่างนี้ยิ่งไปกันได้มีโอกาสร่วมบุญกันบ่อยๆยิ่งทำให้คนอื่นมากก็ยิ่งได้ความสุขในการสละมาเสริมความสัมพันธ์ให้กันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นจาคะที่ร่วมกันยินดีโดยพร้อมเพรียงกันย่อมก่อความรู้สึกซึ้งใจอ ยิ่งใหญ่เหมือนอยู่ด้วยกันจะเป็นที่พึ่งให้กันประคับประคองกันย่อมที่ไม่มีวันจะล้มไปพร้อมๆกันได้ครับ ข้อที่ 4 มีปัญญาเสมอกัน ทางโลกหมายความถึงการคุยกันรู้เรื่องส่วนทางธรรมนั่นหมายถึงมีระดับการเห็นตามจริงใกล้เคียงกันหรืออย่างน้อยๆต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ใช่พูดคนละภาษาฝ่ายหนึ่งทำก่อนคิดอีกฝ่ายคิดก่อนทำหรือฝ่ายหนึ่งเอาอารมณ์พูดอีกฝ่ายพูดด้วยสติปัญญาหรือฝ่ายหนึ่งเห็นชัดว่าอะไรอะไรไม่เที่ยงความยึดมั่นถือมั่นเหลือน้อยแต่อีกฝ่ายหนึ่งแค่เรื่องน้อยๆก็ยึดมั่นถือมั่นเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตปัญญาที่ร่วมเสริมส่งกันและกันย่อมทำหน้าที่สร้างความร่าเริงในการสนทนาและความไม่หวั่นที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ4ข้อนี้หากมีนั่นแหละคือบุพเพสันนิวาสจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาตามที่พระท่านเคยบอกไว้ชายหญิงที่จะพบกันชาตินี้และชาติหน้าก็เพราะมีเหตุคือต่างฝ่ายต่างมีศรัทธาศีลจาคะและปัญญาที่เสมอกันคำว่าเสมอกันนั้นอย่างน้อยที่สุดคือร่วมยินดีไปในแนวความเชื่อเดียวกันมีใจปรารถนาที่จะรักษาศีลมีใจอยากสละให้และอย่างน้อยๆพูดภาษาเดียวกันรู้เรื่องไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งเสนออีกฝ่ายก็ไม่สนองก็คงจะไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแล้วล่ะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ